ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางหวยลาววันพุธที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด ปี หกห้า ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านครับเป็นกำลังใจครับแอดไม่มีอะไรมากมายครับผมช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะ แอดไลน์ก็สอบถามตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ก็สอบถามตรงนี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับส่วนใหญ่แอดจะทำลงในกลุ่มครับมีหลายชุดนะครับ มีทั้งน้อยมีทั้งอะไรๆลงหลายชุดนะครับลงในกลุ่มครับ ครับลองเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ไม่มีอะไรมากมายครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ครับชุดเด่นชุดรองนะครับผมอยู่ในตารางลองจับคู่กันดูเอานะครับ ชุดเด่นชุดรอง ให้เป็นแนวทางนะครับผม ลองจับคู่กันดูเอานะครับ ชุดสองตัว ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม ช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์เข้าสอบถามกันดูได้นะครับผมไม่เสียหายนะครับเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับผม รับรองว่าเข้ามาแล้วท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับ ชุดสามตัว ลองจับคู่กันดูเอานะครับ ครับนี่ครับช่องทางติดต่อครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันตรงนี้นะครับแอดให้เป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับชุดสองตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับของวันที่ยี่สิบนี้นะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดสองตัวนะครับ สามตัวครับอยู่ในตารางลองจับคู่ดูเอานะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางเวลาวันพุธที่ยี่สิบเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับผมครับก่อน จากกันวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แอดนะครับไม่มีอะไรมากมายคนละหนึ่งไลค์หนึ่งตามของท่านครับช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะครับแอดไลน์สามตรงนี้ครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ